จะโดนน้ำลึกๆ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ฟ้าโต
เอาไหม
โอ้พี่น้องแต่สะอ่อนก็ยังนี่จ้า อืม
ออกไป
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวภูพานจ้า มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องสาวภูพานก็มาสอนลูกกบกับแม่จ้าพี่น้อง พูนะน้ำเลิกขนาดเลยจ้าคันแม่นว่าเสียงรถดังก็ขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าติดทางนี่จ้านี่ติดถนนใหญ่เลย
จ้ะ
ว้าได้หลายขนาดเบิ่งเนี่ยจ้า
น้ำมันหลายอืม
โกะน้อยอันนี้
อืมอืม
ทั้งลูกกบเนาะนะพี่แม่นบ่จ้า
อืมอาจารย์ลูกโกมันหามามีทัน
อืม กบ อืม
ขน้ำน้อยหันมาซ้ำเอาสองบาทก็พออยู่
<laughs> น้ำลายแห้งจ้ะอันนี้มึงเนี่ย
เออย่อเพลงอันนั้นได้เยกไปเด้อ
คุณนะ แม่ก็เตรียมตัวจะลงสอนแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ
เอาเมื่อโลแล้วก็จัดการเออ เอ๊ะก็ ลูกกระถ่ายที่ไปนะ
นี่แม่ก็เริ่มลงสอนแล้วจ้ะเบิ่งแนะนำเพียงข้อพุ่นนะพี่น้อง น้ำลึกแห้งจ้ะ
จะลุ่งกับคาจะหักมาแล้วขอไปเอาจะลุ่งมาให้เจ้า
อ๋อพี่ลึกพี่ลึกจ้ะ
สละเอาแง่งขอที่ถอกก็ได้พอเด้อขอไปเอาคัดมาเฮ้อเด้อ
จะลุ่งเขาเรียกว่าจะลุ่ง
เออ คนน่ะเอาอันเอาคัดมันมาให้เจ้าแล้วก็ลอกไปคือกุ้งนี่แน่นอนจะนำไปเอ็ดนั่นน่ะไม่ได้กิน น้ำมันลก
น้ำเลิกแห้งอีหลีจ้ะเนาะ
เออ
นี่ลึก
โอ้ยน้ำน้อยๆสิดูเอ้ยเอาตามบาท
อ๋อฝนมันตกยังบ่เซาเนาะมันก็เลย น้ำหลายจ้ะ
เอา เจ้าลอก
มันมีท่านเอาล่างมันมีท่าน
ว้าได้การขนาดเลยนี่
กับอันนั้นพร้อมกับมัน กับมันเย็นมันไปถูกที่
ว้าโต สิได้พ่อกินอยู่บ่ละเฮาน่ะแม่ <laughs>
ว้าลูกโกโก้ผู
คุณน่ะ
โอ้ยลูกโกโก้สองตัว ว้าลูกโกโก้นี่
ใส่จ้ะแม่โอ้ยถึงกะหนาวเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
โกโก้
<laughs> ล่องน้ำเพียงเลิกแล้วเด้อนี่หั่น
น้ำเลิกน้ำเลิกน้ำเลิก
ใครอยู่มันบ่ลมเนาะแม่เนาะน้ำเลิกกะ
โลโล
โหใส่จ้ะแม่เอามาเบิ่งแหน่
ว้า ลูกโกโก้ มันไม่ได้มันมีท่าน
ตัวใหญ่บ่
ลูกโกโก้เสียอยู่แล้ว โตลูกลูกโลไม่มีท่าน ไม่มีท่านไม่มีท่าน
ใส่จ้ะแม่เบิ่งดู
ลูกโกโก้
ตานี่ โอ้
อืม
ตัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่จ้ะ
เพชรงอก
มันสิได้กินนอนอยู่บ่ล่ะแม่ มันสิได้กินย้อนอยู่บ่
แล้วมันกินกับยา หมดเยอะยาเลยเฮ้ย
แม่ก็อยู่ฟังพูนจ้ะพี่น้อง เอิ้นสาวภูพานไปทายเพิ่นว่า ทางพุ่นน่ะหลายว่าซั่นสาวภูพานก็จะย่างไปหาแม่ก่อนจ้ะพี่น้องบ่แม่นน้ำเลิกบัดทั่วบ่บุ โอ้ น้ำกะเลิก
น้ำกระเลิก
เพียงแอวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ด่าเพียงเอิกผู้ด่า <laughs> อู้ ใครแต่มันบ่ลมจ้า
โอ้นี่นี่
โอ้พี่น้องเบิ่งจ้าเพียงแอวพี่นา ป้าดติโท <laughs> สอนลูกโกพี่สังมานำเลิกแค่พี่น้อง <laughs> สิได้อยู่บ่ล่ะ <laughs>
เด้
แม่ย่าสาวฝ้ายก็อยู่ทางนั้นจ้า
นี่
นี่จ้าเบิ่งเนี่ย ลูกกบน้อยจ้าพี่น้องนี่ ลูกกบลูกเขียดเนาะจ้าอันนี้
จ้า
เออได้การได้การจ้า
ท่านนี่
แต่ละรอบได้หลายได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมนำกับเพียงเอิกเพียงแอวพี่น้องเอ้ยมือนี่
เอาไว้นั่นแหละพี่เอ้ย มาเอานี่ก่อน
เป็นสะอยู่จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยค่ะ ลินน้ำกับแม่ได้สองคนมือนี่ <laughs> คุณอันกะ อยู่หน้าพุ่นละจ้า
อื้อหือ
ถึกอยู่ป่ะจ้ะแม่
โก้น้อยนะ
อืม
มันอยู่ในที่
เป็นตาใส่ยากบ่
ได้แล้วนะสุด โอ้ยโก้โก้อยู่นี่
โอ้แม่แม่ลูกกบลูกกบนี่
อืม
นี่นี่นี่เอานี่
อืม
โอ้มันคือข้าแม่มันฆ่ามันฆ่า เดี๋ยวนี่เอาแม่
อืม อืมกูกูเป็นปังใหญ่กู
แม่นจ้ะแม่ โอ้มือถือกล่อง สอนพร้อมได้พี่น้องเอ้ย
มาป่าแล้วเลย มา มืดนะ มันแข็งอยู่
โอ้มันเกาะเฮ้ยเนาะ สอนพิษคางละมาอันนี้ บ่แม่หนูสอนพิษคางบ่
โล่ง
ได้บ่แม่
นี่
ป้า
นี่
ได้อยู่เนาะแต่ละบาทก็ได้เนาะ
นี่ ไม่รู้มันเอาเนี่ยแท้
โอ้ สอนไปทำนี้แล้วพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นน้ำหมูดอก เคยสอนแต่ได้ให้หน้าแม่พามาสอนในอัน อิหยังเกาะแม่น้องนำ
น้องน้อง
<laughs> โอ้นี่นี่นี่ ลูกเขียดอันนี้นะ
มามาน้ำกระตาอยู่บ่
ป้าตัว <laughs> ทำไมมันลอยออกวะแม่
จ้ะ อันนี้ฮะ อันนี้
มันลอยออกนะวะ
เอาเจ้าลงมาอีแหละ
ป้าจะดุงไงได้ของนะพี่นะ
เอามาเอ๊ะ
เออ <laughs> คักแต่ละเพียงเอิก
โอ้แม่เอ็นนั่นนี่มันได้กินบ่
โอ้
แม่นบ่เฮ้ย
เออ
น้ำเพียงเอิก
ไปมาแล้วมันยากเขานี่
ป้า ตะบาทเดียวนะเสอะพ่อ
พ่อนะหิมาเอา
บาทเดียวค่ะพ่อแล้ว
พ่อไม่
มันแล่นหันมันละแล่นเร็วเถอะ
อืมมันไปไว้อยู่ว่าผู้ลูกกุ๊ก
อืม ใช่จ้ะนะพี่ ป๊าดผู้ ได้การจ้ะพี่น้อง นี่
อืม
แม่เบิ่งนู้เพิ่นอันสอนนะได้เทื่อละซ้ำนี่ได้เบิ่ง
อืม
จะดุ้งใหญ่เนาะก็ธรรมดาละ
โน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 
นะ ป้าเฮ้ยป้าตก
จะผัดว่าเอ๊ะทีละสมัยนั้นโอ้ยน่าได้กินบ่
โยเฮ้ย ได้กินโอ้
จ้าพี่น้องเบิ่งจ้า
อันเจ้าหื้นโหลดพี่เอ้ยขออย่างเอ็นเอามา เจ้าเอาจะลุงเจ้าหื้นโหลด
เออเอ๊ะเอาจะรุ่งอยู่นี่โลจะไม่ต้องเอา
เออนั่นน่ะเบอร์มา
เอาเอ๊ะไปเพื่อเอาเขา โอ้ย ดูก็ก็กาทำไมน้ำแห้งเขาเนาะเขาเอาพิลูกได้
เนาะ ลูกแห
อืมอันนี้น้อยๆมันอะไรนะ
<laughs>
จะรู้เพิ่นนั่นแหละควากับที่ฮักก็แหละ
ย่างไปนี่มันก็แล่นน้ำแล้วแล่นแล่นไปนั่น
อืม จากต้องไปหาโฮมโฮมมันไปทางเลยจากเอาไปใช่ไหม
ลูกนี่มาเบิ่งลูกเอ้ย ที่บ้านกูเบิ่งกูนี่ มา ทิพย์อนาถาน ที่มาถ่ายยังมีมึงรู้นี่ โอ้
ป้า ติแม่ รุ่นนั้นเลยติน่ะ
โอ้โห
ป้าติโถ
มันบ่เหนียวกู
ป้าตะ
โอ้ โห
พี่ มีของหนูแม่
เออ เออนั่นน่ะ นุ้ยก็ได้อยู่
<laughs> ป้าติ
โอ้
แต่ละบาทเถอะเนาะ
เออแต่ละบาทหนุ่มโอ้
ป้าได้การแม่เอ้า
นั่นได้ไหมจังลงมาลุย
ป้าตะ สะอาดสะอ้านบ่ได้อันนั้นเลยเนาะแม่เนาะบ่ได้
สะอาด ไม่ถูก
เก็บขี้เหงื่อยากเลยแบบนี้ เบิ่งจ้าพี่น้อง ป้าแป๊บเดียว พู
ฮะ
สิได้พ่อแกงแล้วจ้า
อันนี้เรื่องมาเรื่องของเนาะ
เบิ่งวิธีสอนแม่ มาลิ้นน้ำกับแม่ได้มือนี่จ้ะ
โอ้น้ำลึกเลย น้ำลึก
<laughs> บรรยากาศก็ดีดีบ่มีฮอดแดดจ้ะพี่น้องมื้อนี้
น้ำลึกน้ำลึก
มันติดทางใหญ่พร้อมรถผ่านไปผ่านมาวุ่นวันวุ่นวันอยู่จ้ะพี่น้อง
มันผิดแผนอันนี้ฮะไม่ได้ ไม่ได้ ไปไม่ได้ ที่เงอะ
สาวภูพานยางถือกระตาน้ำกลนแม่ยาเด้จ้ะ <laughs> ไปทางใดก็ไปจ้ะ
โอ้ยนี่พู
ป้า
พู
แต่ละบาทนะพี่น้อง
พู
เป็นตาสะอ่อนก็ยังนี่จ้าเบิ่งเนี่ย
พู
อันนี้จะเป็นลูกเขียดเด้อจ้า
พู
ป้าได้การแท้เนาะ แม่
ฉันคนถือกระตา
พี่น้องผมจ้ะ
สะอาดเท่
เต็มเลย
ฮะฮะฮะ นี่ฮะ
ค่าบ่แม่
นี่ค่า อะไรละ
ค่ายาบ่
อันนี้ อืม กบไปเลย กบกบ อ้าว กบเนี่ยนี่ฮะ อืม
อืม
อืม อืมย่างย่างย่าง อืม โกโก้โก้
ฟ้าตัว
เอาไหม
โอ้พี่น้องแต่สะอ่อนก็ยังนี่จ้า อืม บ่เห็นพี่สันแม่
แต่
โอ้คักคักคัก ฝนกระตกลิ้นคักแท้เนาะแม่เนาะ <laughs> แดดกับบ่มีบัดนี้
ขาแล้วนี่
ใช่จ้ะ
ไม่ได้
โอ้
เอาขาเลยเมื่อกี้นี่
เอ้อ โอ้
โดน
ได้หลายแล้วจ้ะนี่เบิ่งพี่น้อง เหี้ย
โดนนี่ จะโดนน้ำลึกๆ เพื่อนไปลุยลงได้น้ำเลิกตรงข้อนี่
<laughs> น้ำเลิกอีหลีได้จ้ะแม่
เลิกแล้ว แม่ก็เย็กได้เดียวนี่
โอ้เป็นตาได้อยู่นี่ห่านป้าโต
โอ้ยมันขาหุย
โอ้ หลายแท้แม่ อันนี้กะ
โอ้ยมันขาหุย
ป้าโต พี่น้อง ได้หลายแท้ อืม
ดอน โอ้ยมันขาดอน ฝนตกแห้ง
ฝนก็เริ่มหยิบลงมาแล้วจ้ะพี่น้องฝนตกริน
นี่มันอยู่ไม่ผ่านนะ
ได้บ่แม่
นี่นี่ได้
โอ้
เที่ยวไร
สอนอ้อมน้องอยู่บ้านนี้จ้ะพี่น้องสองแม่ลูก นี่ <laughs> โอ้ลูกกบแม่ลูกกบ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยพี่น้องเนี่ย
โอเค
ว้าพี่น้อง บาทนี่สมานคักจ้าเบิ่งเนี่ย พูดน่ะ โอ้ ตักมาหน่อยเดียวเนาะจ้ะแม่
มาไหนมือ
ได้หลายค่ะ ว้าคือหนักแท้
เอาเอ็ดลองหนู
เฮ็ดแบบใดนี่
เดี๋ยวโถไปมานะ จับจะลุงไหม ออกไป เอาหนู
<laughs> แม่อันนี้เด้
อันนี้อ่ะ
มันได้อยู่เอ็ดแบบใด
มามาแม่เอามา เอาถือนี่
มาแม่จับ ป้าเด้อ
ได้อยู่
คักแท้ นี่นี่จ้ะแม่ ตัวหนึ่ง ป้ากูรู้อยู่เนาะ <laughs> เนาะแม่
สะอาดมันสะอาดจะได้นี่ สะอาด
ถ้าบ่ได้แบบเสียยากค่ะนะ
ไส้อันนั้นลูก
แม่นจ้ะ
ไส้น้อยนะอืม ไส้น้อยไส้น้อย ไส้น้อย ไม่ลายเขาโยกหู
หลายหั่นแหละแม่ โอ้ใหม่ได้นี่
ไม่ได้
แม่ระวังเด้อใหม่ได้ใหม่หลายหลายได้
โอ้จ้าถูกซองตู้ของ
ป้า
กูก็ซองตุง
คักแท้เนาะจ้ะเนี่ย พี่น้องตอนนี้สาวภูพานกับแม่ยาก็มาถึง หน้าสาวภูพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านี่ แม่ยาสาวภูพานกะ กำลังเลือกเนาะจ้านี่
นี่
อันนี้กบเนาะจ้าเนี่ยอันนี้เขียดเนาะจ้าแม่
กบ เขียดเขียดน้อย
โอ้เดี๋ยวตั้งหลายจ้ะพี่น้องไปแค่แป๊บเดียวเนาะจ้ะแม่
จ้า
คุ้มอีหลีจ้าสาวภูพานกะ ย่างถือกระตาอันนี้ละพี่น้องนี่นะ <laughs> ย่างน้ำกลนแม่เนาะจ้ะ แม่สอนเก่งกว่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นมักสอนอยู่แล้วจ้ะ มักหากินแบบ หาหวกหาอหย่างจังซี่นะพี่น้อง ลูกกบเพิ่นมักสอนจ้ะเพิ่นมักไปน้ำหมู่ สาวภูพานกะ สิพากันเอ็ดกับข้าวกินละบาดนี้พี่น้องอยู่ในไฮ่ในนานี่ล่ะจ้า สาวภูพานกะสิไปเก็บใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะเอามาใส่ แกงลูกกบเฮาเนาะจ้ะลูกฮวกเฮาที่เฮา หามาจ้ะพี่น้อง เด็ดเด็ดไปเลยนี่จ้ะ เด็ดไปเลยเด็ดไปเลย จ้ะพี่น้อง เด็ดพอกินนี่ละบ่ได้เด็ดหลายดอกจ้ะ ย่างมายามใดก็เด็ดแต่ต้นเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวภูพานก็ได้เด็ดไปละจ้า เอากะจิปงไม้คือเก่าค่ะพี่น้อง เด็ดไปกะ เนี่ยจ้ะ พอแล้วแค่นี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวภูพานกับแม่ยากะสิพากันเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง กินเที่ยงกันจ้า มาพี่น้องเดี๋ยวสาวภูพานก็จะเริ่มแกงลูกโกะแล้วเนาะค่ะหรือว่าลูกฮวก ของเรานั่นเองที่เราไปซ่อนมาจ้ะพี่น้อง กับแม่สองคน นี่ ใส่พริกลงไปเลย พี่น้อง ปรุงรสก่อนเด้อจ้าใส่น้ำปลา ผงนัว ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้านี่จ้า หมดแล้ว <coughs> หมดแล้วจ้าพี่น้อง ขวดหนึ่ง <coughs> เนี่ย หม้อพดได้ที่แล้วจ้า เฮากะเอาลูกกบลงเลยจ้าพี่น้อง อืม ผักเฮากะสิมี ผักนางเลิศ แล้วก็ใบแมงลักเนาะค่ะพี่น้อง กะค่อยใส่จักหน่อยนี่ล่ะจ้า เอาฟืนใส่ก่อนจักหน่อย ส่วนมากเนาะจ้ะลูกฮวกเฮาก็จะมีแค่ลูกเขียดหลายกว่าลูกกบเนาะจ้ะพี่น้อง เขียดน้อยๆนี่จ้ะพี่น้อง สิหลายกว่าจ้ะ ฝนกะรินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตกเบิดมื้อ <laughs> ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะค่ะก็ธรรมดาเนาะค่ะที่ฝนจะตกทุกมื้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็เฮาก็สิได้เวียกน้อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้ฝนตกค่ะพี่น้อง สิไปนั่งลกหญ้ากะฝนมาล่ะพี่น้องเอ้ย หญ้าก็บ่ตายแล้วบัดนี้ลกออกมาแล้วกะ อื้อ หม้อเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เอาผักนางเลิศใส่ลงไป หอมข้าวคั่วมากเลยจ้ะ อืม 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 สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ปรุงหม้อได้เลย
สวัสดีครับป้าตั้งแต่สาวพันเปิดกล้องมายังไม่ได้สวัสดีกล้องเลย <laughs> กะเพิ่งเอ็ดท้องน้ำเนาะสาวพันป้านได้หลายปนี้บ่สาวพัน
น้ำไอ
อ๋อ อันนี้คือแกงลูก ลูกฮวก
แมนจ้า
เสือพระอีเลิศ
แมนจ้าเอาแม่ชิมกัน
อืมแซ่บ แซ่บบ่แม่
แซ่บมันนู่
อืมนัวเนาะ มันนัวกับเบอร์พระอีเลิศบ่
นู่ก็กู้คนแหละ
อืม นี่ครับ ลูกฮวกเนาะภาษาไทยของลูกออส
แมนจ้ะ
อืม
บ้านทางลูกกู้
บ้านลูกโก้
ลูกกู้
ไปแป๊บเดียวเป็นจะสะอ่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นกำเป็นกำแบบนี้เลยเด้
น้ำลึกเป็นสิ
บ่
แม่น
คือ
ไปเล่นน้ำกับแม่
คือซ่อนได้ค่ะ
ได้
น้ำลึกคือซ่อนได้ค่ะ
ได้
มีมีปิงบ่
โถไป อืม
พ่อบ่เห็น
อืม ไปแล้วสะอ่อนเนาะ ซ้อนแป๊บเดียวบ่
คอยว่าอันคุณอัน
แป๊บเดียว
อืม
มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งก็อยากสอนมือหนึ่งก็อยากจับกระตาคุณอันแม่นจ้ะ
บ่
แต่ส่วนมากก็สิเป็นแม่สอนเด้เพราะว่า แม่เก่ง
แม่อายุเท่าไหร่แล้วก็
เจ็ดสิบเอ็ด
อืม แม่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ยังแข็งแรงเนาะ
ไปสอนก็แบบ ยังไก่ซิดได้บ่แม่นหยังดอกน้ำเลิกผีหน้าคุณอัน
บ่
น้ำหนอง
อืมเข้าก็
ยันว่าอันย่างไปรถบุ้มแบบนี้นะก็สิได้ดึงทัน
ไม่หูดีแถวน่ะ ซ่อนผูกปี
อืม
คันแม่นว่าน้ำแห้งเนาะแม่เนาะแห้งสิคัก
จ้า
แห้งสิได้หลายคุณอันเอ้ย
มันต้องไป
เป็นตาสะอ่อน
มันแดดนะ
แดดออกแบบยังไง
แดดอ้อมัน มันอยู่หมองลึก
อ๋อ
อันนี้มันถูกไป น้ำเย็น
มันลอยเหรียญนะ
ถ้ามันแดดมันอยู่บนผิวน้ำ
จ้า
แต่ถ้ามันร้อนอากาศมันดีก็อยู่เตยน้ำ
มันก็น้ำมันเป็นหมู
อืม คุณแม่เห็นสะอ่อนได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs>
คุณแม่ไปต้อนดู
ไปลอยน้ำเล่นบ่
มันลอยลำลิ้น
อืม ข้าวก็ติดมือต้องขออภัยนะครับ
เล่นกิน
<laughs> ไปเล่นปูนมา
เล่นขี้ดินเหรอ
สดน้ำแล้วมีแหงเนาะ หน้าข้างๆมันก็ดำนานะครับสูบน้ำดำนา
พายุเพิ่นมีน้ำคุณอัน
แมนของห้าบริดำเนาะฮาวาดนั่น
แม่นจ้ะ ที่เพิ่นมีน้ำก็เพราะว่าอัน เพิ่นมีถังแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ
มีถังที่อบตให้นะแม่นบ่
อืม ถังบาดาลน้ำบาดาล
แม่นมันต้องรอเนาะถ้าอันนั้นก็ เราก็ทำเรื่องแต่ว่ายังไม่ถึงเนาะคุณอัน
ทำเรื่องมาสองปีแล้วครับ <laughs> ยังบ่มีวี่แววเลย
แต่ยังบ่ได้
บ่รู้ว่าจะไปตามอยู่หมองไหนนะครับ ไปตามอยู่อบตอบตก็บอกว่าส่งไปส่วนกลาง จักส่วนกลางอยู่ไส สองปีแล้ว